สวัสดีครับ วันนี้มาต่อเรื่อง Calculus นะครับ Calculus ความรู้พื้นฐานที่จะต้องทราบก่อนไปเรียนเรื่อง Calculus นะครับ ที่จะพูดถึงวันนี้คือเรื่องเศษส่วน เศษส่วนนะครับ เริ่มกันที่บวกก่อนเลยนะครับ บวกเศษส่วน บวกลบ เหมือนกันนะครับ มีเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยหาคอรนอของสองกับสามยังจำได้นะครับสองกับสามคอรนอคือหกนะครับ เราก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณสามนะครับ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสามคูณสองส่วนสองเพื่อให้ส่วนเท่ากันนะครับ ก็จะได้สามส่วนหกบวกกับหนึ่งคูณสองก็เป็นสองส่วนหกเท่ากันแล้วก็บวกกันก็เป็นห้าส่วนหกแบบนี้นะครับ การลบก็ได้เหมือนกันนะครับ การคูณเศษส่วนนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสามก็คูณกันได้เลยหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สองคูณสามก็ได้หกนะครับ การหารเศษส่วน ก็เศษหนึ่งส่วนสองหารเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยให้เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ตัวหน้าเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหลังเนี่ยให้กลับเศษเป็นส่วน กลายเป็นสามส่วนหนึ่งแล้วค่อยก็คูณกันตามปกติเหมือนกันคูณนะครับหนึ่งคูณสามก็เป็นสาม สองคูณหนึ่งก็เป็นสองนะครับ ก็จะได้นี้ออกมา นี่เรื่องเศษส่วนนะครับ แล้วก็เรื่องเลขยกกำลัง เลขยกกำลังเห็นหน้าใหม่นะครับ เลขยกกำลัง ถ้ามีเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองครับ ถ้ามีเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองแล้วก็ยกกำลังสองอีกก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองผมเปลี่ยนเป็นตัวเลขธรรมดาดีกว่าสองยกกำลังสองแล้วก็ยกกำลังสามอย่างนี้ก็จะได้สองยกกำลังเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ ก็จะได้หกแบบนี้ ถ้ามีสองกำลังสามคูณกับสองกำลังห้าแบบนี้ ให้เอาเลขชี้กำลังมารวมกันก็เป็นสองกำลังสามบวกห้าก็จะได้สองกำลังแปดนะครับถ้ามีสองกำลังลบห้าก็ให้กลับลงไปด้านที่ตัวส่วนนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังห้าแบบนี้นะครับ หรือหนึ่งส่วนสองกำลังลบสามก็ให้กลับขึ้นมานะครับ ถ้ากำลังติดลบก็ให้กลับขึ้นมาเป็นสองกำลังสามครับ หรือถ้ามี สาม เอ็กซ์ กำลัง สอง ก็ให้เอากำลังเนี่ยกระจายเข้าไปยกกำลังทุกตัวนะครับก็จะเป็นสามกำลังสองกับ x กำลังสองซึ่งก็จะได้ เก้า x กำลังสองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องเลขยกกำลัง นะครับ นิดนึงถ้ามีสองกำลังห้าหารด้วยสองกำลัง สาม สองกำลังสาม ก็จะได้สองกำลังเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับถ้าหารกันแบบนี้ก็จะเป็นสองกำลังห้าลบสาม ก็จะเป็นสองกำลังสองซึ่งเท่ากับสี่นั่นเอง อย่างนี้นะครับมี x x กำลังศูนย์หรือว่าเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นสองกำลังศูนย์ หกกำลังศูนย์ หนึ่งร้อยกำลังศูนย์ หรือลบห้ากำลังศูนย์อะไรยกกำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะครับทั้งหมดนี้ได้หนึ่งหมดเลยนะครับ ที่ต้องเน้นให้ดีนะครับก็คือสองกำลังสาม อ๋อไม่ใช่สองคูณห้า กำลังสาม กับสองบวกห้า กำลังสามเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถ้าสองคูณห้ากำลังสามเนี่ยจะได้สองกำลังสาม คูณกับห้ากำลังสามสามารถเอากำลังสามเข้าไปยกกำลังทุกตัวแต่ว่าอันนี้แปลว่า มีสองบวกห้า สองบวกห้า สามวงเล็บนะครับสองบวกห้า แล้วก็คูณกับสองบวกห้าทั้งหมดสามวงเล็บ ครับ ไม่เหมือนกันไม่สามารถเอากำลังเข้าไปยกกำลังได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องทราบก่อนเรียนแคลคูลัสนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาดูเรื่องแคลคูลัสต่อนะครับสวัสดีครับ